สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบพ้อกับจ่าป้ออีกคือเก่าเนาะมื้อนี้พาท่านผู้ชมเดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับน้าบนเนาะค่ะเนาะได้ยินว่าน้าบนนี่เพิ่นฝันดีค่ะ ฝันว่าผีมาบอกเลขค่ะท่านผู้ชมบอกเลขสองตัวเน้นๆเลย เรื่องราวความฝันสิเป็นจังใดเดี๋ยวมาให้น้าบนเว้าให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะโอ้น้าบนเฮ็ดหยังเนาะน้าบน
โอ้ยกินมดแดง
โอ้พินมดแดงไปแย่ไข่มดแดงมาบ่นี่
ไปเกี่ยวกับมดแดง
ป๊าดโถได้หลายอยู่บ่
หลายแต่อยู่
โอ้ยเบิ่งเบิ่งค่ะท่านผู้ชมพุ่นพินมดแดงว่าซั่นโอ้ยน่ะบนนี่เพิ่น
ขยัน
ขยันเด้แง่ไข่มดแดงแง่ไข่มดแดงมาไว้ถ้าขายพุ่นค่ะพุ่นนี่ไข่มดแดงเพิ่นพินแล้วเพิ่นก็เอามาพึ่งแดดไว้เนาะให้มันแห้งเนาะเดี๋ยวเรื่องเล่าวความฝันสิเป็นจังไดเดี๋ยว ให้นาบนเว้าให้ฟังเนาะนาบนเนาะหลังจากพินมดแดงแล้วเนาะนาบนเนาะ
เอ้ย
ค่ะ
สวัสดีค่ะนาบนค่ะ
สวัสดีค่ะนาบน
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนาบนเพื่อโค้งสุดท้ายบ่ได้มาเนาะ
ค่ะ
นาบนว่าเพิ่นฝันเขา
ค่ะ
ก็บ่ได้มาติดตามของนาบน
บ่ได้มาติดตามโค้งสุดท้ายเนาะ
เออ
ค่ะ
มาก็บ่ค่อยอยู่
บ่แม่นบ่ได้มามาทุกเที่ยวแต่ว่านาบนบ่อยู่
แต่บ่เห็นเนาะ ว่าจั่งใด
ว่ามางวดนี้นาบนนี่ฝันว่าจังได
อันว่าเห็นยายแต่
อืม
ยายแต่เพิ่นดังแต่ถ้าเพิ่นยายแต่เจ้ามาหยังเพิ่นก็บ่ปากเด้ขาเพิ่นยังหานเยะหานเยะขาเจ้าบ่ได้เศร้าบ่บ่เพิ่นว่า
อืม
ฮอด63ปีจังสิเซา
ฮอด63ปีขาเพิ่นจังสิเศร้า
อืม
โอ้ก็สำคัญอยู่เนาะนาบนเนาะ
อืม
ว่าเป็นเพิ่นบอกเลขซะบ่น่ะบน
ย่านแม่นเลย
แม่นบ่คิดว่าแม่นบ่น่ะบน
คิดว่าแม่น
ขาเพิ่นยัง
เออหานเยะหานเยะคือเก่า
ขาเพิ่นนั่นเป็นหยังได้ถามเพิ่นบ่
อันงูเห่าตอดเพิ่นตะกี้เด้
โอ้งูเห่าตอดเพิ่น
แต่อยู่โคราช
แต่อยู่อยุธยาบ่น่ะบน
อยู่โคราช
โอ้โคราช
อืมฮอด63มื้อแล้วมันจังสิเซา
อืม
เดี๋ยวได้เจ้าได้จักปีกำลังใกล้ๆสิ63อะ
ใกล้ๆ
อืม
ใกล้ๆนี่
ใกล้ๆ63อะล่ะ
ใกล้ๆนี่ก็คือสิเป็น62ใกล้63สิตัวเนาะนะบน
อืม ใกล้ๆแล้วเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้เว้าแล้วก็เลยย่างไป กลับมาก็ยังเห็นดับเขามานั่งใกล้กว่าเก่าว่ะ
มาใกล้นะบนนั่น
เพิ่นนั่งอยู่ในเรือนเรือนไผดอกนั่งก็นั่งอยู่ผู้เดียวก้มหน้าก้มตาว่ายายแตบ่ทันได้เมือเพิ่นบ่เพิ่นว่าจักหน่อยพุ่นล่ะเซามีแรงก่อนเพิ่นว่า
อ๋อค่ะ
เซามีแรงก่อนจั่งสิเมือ ก็เลยถามเพิ่นเป็นจั่งใดไปได้กี่เป็นจั่งใดโอ้ยเก็บออดๆแอดๆจั่งซั้นล่ะเพิ่นว่าเว้าบ่มาแนมหน้าเด้
โอ้ ถามข่าวหาผัวเพิ่น
อืม
แต่ว่าน่ะบนผัวเพิ่นยังมีชีวิตบ่
ว่าตายแล้ว
ผัวก็ตายเมียก็ตาย
อืม
แต่ว่าน่ะบนนี่ฝันเห็นแต่เมียเนาะ
วันนี้แต่เมียแล้วก็เลยถามข่าวเพิ่นนะถามข่าวผัว
ค่ะ
เพิ่นนั่งก้มหน้าบ่แนมหน้าเราเด้ นั่งก้มหน้าคือคนนั้น ก้มลง
อืม
อืม ก้มคือจังอายนี่
บ่
เออคือจั่งอาย
ก้มหน้าอยากอายบ่สบตาเลย
อืม เจ้ามีแฮงจักคราวจักสิเมื่อเพิ่นว่า พ่อใหญ่กี้ก็เก็บออดๆแอดๆอยู่หั่นล่ะเพิ่นว่าบ่ทันเทื่อต้องไปหาหมอเพิ่นว่า ไปลอกเว้าก็ เซยก้มหน้าเซย
บ่แน่เบิ่งจักเทื่อ
บ่ แต่รู้เป็นยายแต่อยู่
ค่ะ
ค่ะ เสียงเว้าเสียงหยังแม่นเบิด
แม่นหมด ขาตัวมันเจ็บก็เห็นก็จะเอาผ้านั่นพันไว้อยู่ ผ้าขาวๆ
ขาเขียนไว้คือเก่า
เออผ้าเขียนไว้คือเก่า โอ้ยมันทรมานเนาะเอื้อยเอ้ยเลยถาม จะได้เกิดมามีกรรมเหมือนว่า
อืม
อืม
เว้าแล้วก็เลยย่างไปกินน้ำบัด ย่างไปกินน้ำมันง่วงมาบ่เห็นบัด พุ่นละใกล้63มื้อแล้วมันจั่งสิเซาเลย ได้ยินแต่เสียง
โอ
คนบ่เห็น้
จมออกไปอีก
เออ
ได้ยินเสียงแว่วมาโตคนบ่เห็น
บ่เห็นกวกมาก็บ่เห็นบัดอ้าวไปจั่งใดน้อบัด คือสิย่างเร็วแท้คนขาหานว่ะ มันหัวกันว่าเลยบ่เห็นเลยว่า เอาไปเมื่อหั่นล่ะวะ แรกว่าสิเอาหยังล่ะให้เพิ่น คือจั่งว่ามีสุขนี่ล่ะสิต่อยมีสุขให้เพิ่นนะ
ค่ะ
มาว่าป้าบ่เห็นเพิ่น ไปจั่งใดเด้อเฒ่า เลยอั่น กินน้ำแล้วก็ต่อยมีลง ก็เอาไปส่งอยู่บ่ บ่เอาไปส่งเพิ่นดอกว่าจักหน่อยราคาเพิ่นมาใหม่ว่า
ค่ะ
มิดซีดีเลยบ่เห็นเลย ว่าจะเอาไปเรือนไปเอาไปเรือนเพิ่น วันว่าคิดในความฝันนี่
ค่ะ
เอ๊ะ จั่งยายแต่เราตาย
อืม
คิดในความฝันนี่
ค่ะ
จั่งยายแต่เราตาย โอ้ยกูว่าก็ผีเด้อแนวนี้ว่ะ
ค่ะก็คิดในความฝัน
เออ เออคือในความฝันเลยหูเมื่อกันโอ้ย กูว่า
โอ
พวกเขาผีอีหลีติ
้ ในความฝันน่ะบนบัดแต่บ่ทันตาย
อืมก็คุยกันธรรมดาแต่ว่าบ่เห็นหน้าเพิ่น
เพิ่นก้ม
เพิ่นก้มลง
อืม
บัดพอเพิ่นหนีแล้วคิดไปคิดมาว่ารู้ว่าเพิ่นตาย
เออ เออ เออแก่แต่เราตายอันนี้
อืมสิเอาบักหมี่ไปส่งเลยมาคิดว่าห้วยตายแล้วตัวนี้
เรื่องตายตัวนี้ว่ะ
ค่ะ แต่ว่าให้นาบนนั่นมักสิเอาตัวไหน
ก็ตามเพิ่นบอกแหล้ว6 63 62 63จั่งซี้
เพราะว่าเพิ่นโมเนาะเพิ่นสีเศร้า
อืมใกล้ๆ6
เพิ่นบอกนั่นว่า63เลยเนาะน่ะบนเนาะ
อืม เออ63
62นี่ให้เฮากันไว้บ่น่ะบน
กันไว้
ค่ะเพิ่นว่ามม
อืมค่ะ
อืม
63เนาะแต่ว่า6 63สีเศร้า
อืม
นาบนก็ได้ถามเพิ่นว่าได้จักปีเดียวนี่
เออใกล้ๆ63แล้วล่ะเพิ่นว่า
อืม
ใกล้ๆมันก็มีแต่62ส่วนตัวเนาะ
ค่ะไกลๆก็มีแต่
กัน
อืม
62
ก็กัน62เท่านั้นล่ะเนาะน่ะบนเนาะ
อืม กันเท่านั้นล่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ กัน62
แต่ว่าเพิ่นบอกนี่63เนาะ
อืมเพิ่นบอกว่า63มันสิเซา
ค่ะเว้าง่ายๆส่ำว่าเพิ่นมาบอกเลขน่ะบนซะเนาะน่ะบน
เออแต่ว่าแปลกแต่ว่าบ่เห็นหน้าเลย
ค่ะ
แต่ว่าย่างไปบ่เห็นคนแต่ว่าเสียงมา
เออมีแต่เสียงแว่วๆมาละ63มื้อนั้นจั่งสิเซาเนาะ
อืม
ค่ะ
มิดจีหลีเลย
หายแวบเลย
อืม ตายหนีลงก็โอ๊ยใจเราตายเลยตัวนี่โอ้ยกูว่าก็ผีเด้อก็
ค่ะ
ความฝัน
ค่ะค่ะถ้าสามตัวน่ะบนเอาเข่าบ่
บ่
บ่เอาเข่าเลยเนาะ
บ่ทันเอาเข้า
มักสองตัว
ค่ะเอาสองตัวนิ่นๆเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของน้าบนก็มีส่ำนี้เนาะน้าบนเนาะ
เออส่ำนี้ล่ะ
ผีมาบอกเลขเลยล่ะนี่เนาะชัดเจนเลย63
อืม 63
แต่ว่าน้าบนนี่ก็อยากให้กันไว้62เนาะ
อืม 62
ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
กัน
ในความฝันผีเพิ่นว่ามม
เออ
63ก็เลยคิดว่ามมนี่ก็คือ62เท่านั้นแหล้วเนาะ
อืม
ค่ะ
ผี
ค่ะ
บอกหนคนบอกขึ้นคือว่านั่นล่ะ
อ๋อค่ะค่ะเรื่องราวความฝันก็มีส่ำนี้เนาะนะบนเนาะก็
ค่ะค่ะ
อืม
ขอบคุณสำหรับตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันที่แบ่งปันให้ FC ทางช่องเนาะขอบคุณค่ะนะบนขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของนาบนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะฝันเห็นผี ญาติพี่น้องร่วมบ้านเพิ่นนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นคนร่วมบ้านเพิ่นนี่ล่ะเนาะที่เพิ่นรู้จักคุ้นเคยเนาะ ฝันเห็นว่ามาบอกเลขเลยค่ะท่านผู้ชม 63ว่าซั่นให้กันไว้62เนาะเรื่องราวความฝันของน้าบนเพิ่นฝันว่า ผู้หญิงที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นคนที่รู้จักกับเพิ่นเนาะว่า แผลสิเซายามใดว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าสิเซา ตอนอายุเพิ่น63ปีน้าบนก็เลยคิดว่าเพิ่นมาบอกเลขค่ะท่านผู้ชม 63เนาะเน้น63เลยค่ะท่านผู้ชมกันไว้62เนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของน้าบนเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเพิงน่องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงช้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้าง พระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอีหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีผึ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาหนวดสีผึ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตาสงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ